เข้มหัสวีร์โดนแอบอ้างสวมรอยใช้ชื่อสร้าง account TikTok ปลอม แถมสวมรอยไปคอมเมนต์ในไลฟ์เพื่อนเข้ม เรียกว่าจู่ๆงานเข้าพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ล่าสุดเพจบ้านเข้มหัสวีร์แฟมิลี่ได้ออกมาแจ้งเตือน เอฟ ซี แฟนคลับ พร้อมอยากให้ไปช่วยกด report เพจปลอมดังกล่าว โดยได้เปิดภาพเพจปลอมดังกล่าวและข้อความที่ไปคอมเมนต์สวมรอยเป็นเข้มหัสวีร์ในไลฟ์เพื่อนเข้ม จากนั้นเพจบ้านเข้มหัสวีร์ก็ระบุแคปชั่นอีกว่า ฝากช่วยกด report รายงานช่องนี้ใน TikTok ด้วย ได้แอบอ้างเป็นเข้ม สวมรอยและไปคอมเมนต์ในไลฟ์เพื่อนเข้ม และคนที่รู้จักกับเข้ม บ้านหลักจึงอยากจะแจ้งเตือน ให้ระวังอย่าหลงเชื่อ ซึ่งสร้างความเสื่อมเสียมาถึงเข้ม และรวมไปถึงผู้ที่มีพฤติกรรมป่วน เวลาเข้มไลฟ์ด้วย ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ละเมิดสิทธิผู้ใดด้วยการปลอมเป็นบุคคลอื่น หรือด้วยความด้วยข้อความทางโซเชียล ช่วยกันแชร์ฝากแจ้งต่อต่อกันด้วย หรือมีอะไรที่ดูแล้วไม่ปกติ ฝากแจ้งมายังบ้านคนรักเข้มหัสวีร์ด้วยนะคะ ช่องทางการติดตามเข้มหัสวีร์ช่องจริงสังเกตจากยอด follow เป็นหลัก TikTok หัสวีร์ หก ผู้ติดตาม หนึ่งจุดสาม เอ็ม ขอขอบคุณแฟนคลับและแฟนเพจต่างๆ ช่องแฟนคลับที่สนับสนุนน้องเข้มเป็นอย่างดีเสมอมา ช่วยกระจายข่าวสารที่ถูกต้อง และแจ้งข่าวนี้เข้ามายังทางบ้านหลักให้รับทราบ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และนั่นคือข่าวแจ้งเตือนจากบ้านหลักเข้มหัสวีร์หรือเพจบ้านหัสวีร์แฟมิลี่ค่ะ ออกมาเตือน เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ โดยล่าสุดหนุ่มหล่อเข้มหัสวีร์โดนแอบอ้างใช้ชื่อ ไปสร้าง account ปลอมนั่นเองค่ะ สวมรอยเป็นเข้มไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดเพื่อนเข้มอีกด้วยล่ะค่ะ จึงออกมาเตือนถึง เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเองค่ะ